คลิปนี้จะมาถามเพื่อนๆที่เชียงใหม่นะครับผมว่าได้จัด iPhone สิบห้า รุ่นไหนและก็สีไหนไปกันบ้างนะครับเผื่อจะได้รู้ว่าเขาจัดรุ่นไหนแล้วก็สีไหนฮอตฮิตที่สุดนะครับผมไปไปถามกัน Araree เคสเคส iPhone 15 Series คุณภาพจากประเทศเกาหลีสไตล์มินิมอลเน้นคุณภาพภายใต้สโลแกน A Rare Experience ที่สร้างประสบการณ์แบบพิเศษพิเศษให้ผู้ใช้ด้วยเคสวัสดุพรีเมียมทุกชิ้น และแฝงฟังก์ชันการใช้งานที่หลากหลาย เช่นขอบเคสที่ยกสูงปกป้องหน้าจอ เลนส์กล้อง เสริมมุมเคสเพื่อป้องกันการกระแทกจากการตกหล่นรวมถึงผิวสัมผัสเคสให้ความรู้สึกนุ่มละมุน รู้สึกได้ถึงความพรีเมียม อย่างตัวนี้ Flexil เคสซีรีส์ยอดนิยมของ Araree เคสใสกันกระแทกพร้อมเสริม bumper ถึงสี่มุม ป้องกันแรงตกกระแทกจากการตกหล่นได้ หนึ่งจุดสอง เมตร ใครอยากได้สไตล์แบบมินิมอลเรียบๆ แต่เน้นคุณภาพนะครับ สามารถกดลิงก์ที่ใต้คำอธิบายได้เลย และมีส่วนลดให้สูงสุดถึง สิบเปอร์เซ็นต์ มาเดี๋ยวเราลองไปได้ถามกันนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สตูดิโอเซเว่นซึ่งเป็นโซนที่เขาเนี่ยได้รับเครื่องกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็อาจจะเข้ามาทำการเช็คคงเช็คเครื่องอะไรก็ว่ากันไปนะ ก็ทำการเช็คเครื่องกันด้วยนะจ๊ะนะครับโอเคเดี๋ยวเราลองเข้าไปถามดูว่าแต่ละคนเนี่ยหรือว่าพี่เขาได้เอ่อสีไหนอะไรยังไงจัดไปกันบ้างนะครับ โอเคเราได้พี่นะครับ สวัสดีครับพี่ครับชื่ออะไรนะฮะ
พี่พี่เปรมพี่เปรม
พี่เปรมพี่เปรมมาจาก iPhone สิบห้าเลยใช่ไหมครับ
iPhone สิบห้า Pro
สิบห้า Pro เออสิบห้า Pro ความจุเท่าไหร่ครับ
สองสองห้าหก
สองหกเริ่มต้นไปเลยนะสีอะไรครับพี่เปรม
สีดำเพราะว่ามันมันจองได้เฉพาะสีดำ
โอ้ยจองได้สีดำแต่ถ้าแต่ที่สีที่อยากได้จริงๆอะคืออะไร
สีนั้นจอง สีสีไทเทแต่ว่าจองไม่ทัน
อื
ก็เลยเอาสีอะไรก็เอาไปก่อน
ม เออจังหวะนี้คือสีอะไรเอาไปก่อนได้ใช้ก่อนนะ
ครับใช่ใช่น้อง
โอเค ได้ครับขอบคุณพี่เปรมมากๆเลยครับโอเคครับไปเราลองไปไล่ถามอีกเพิ่มดูว่าเขาอยากได้สีอะไรกัน โอเคมาเดี๋ยวมาถามคนถัดไปเลยแล้วกันสวัสดีครับนะชื่อชื่ออะไรครับ
ชื่อมนค่ะ
ชื่อมนอ่ามาจัด iPhone สิบห้า รุ่นไหนฮะ
Pro Max ค่ะ
Pro Max อุ้ยคนนี้ Pro Max เลยความจุเท่าไหร่ครับ
อ่าห้าร้อยกว่า
ห้าร้อยสิบสองจิกเออเอาแบบว่าจุทำไมทำไมเลือกห้าร้อยสิบสองจิก
เอ่อ ก็ชอบถ่ายรูป
ชอบถ่ายรูปเยอะดีและยิ่งยิ่งเอ่อกล้องเขาอัพมาใหม่อะไรหลายๆอย่างเนาะกลัวแบบว่าที่จะไม่พอใช่ไหมเออที่สำคัญเลยสีไหนได้สีไหนวันนี้ได้สีไหนไปกลับบ้าน
ไทเทเนียม
สีไทเทเนียมอันนี้จะลอกเลยใช่ไหม
ใช่
อุ้ยเป็นสีที่หาโคตรยากเลยนะนี่ห้าร้อยสิบสองสีไทเทเนียม natural นะครับเออจัดไปนะครับขอบคุณมากมากเลยนะครับโอเคตอนนี้เราก็ move มาอยู่ที่เอ่อเซเลเนตของ เอ เอส นะครับผมก็มีหลายคนที่เริ่มได้รับของซึ่งเซเลเนตนี่คือมาแล้วได้ของแน่นอนใช่ไหมอ่าแล้วคือเขาจองกันมาแล้วนะครับสวัสดีครับนะชื่อชื่ออะไรฮะ
ปูครับผม
ชื่อภูเอออ่ะพี่ภูฮะวันนี้มาจอง iPhone สิบห้า รุ่นไหนไปครับ
โปรเฉยๆครับ
Pro เฉยๆ
ครับผม
สีไทเทเนียม natural
ใช่ครับผม
สีธรรมชาติเลยนะ
ครับผม
ร้อยยี่เท่าไหร่นะสองห้าหก
อ่าร้อยร้อยยี่สิบแปดนะถ้าจำไม่ผิด
ตัว Pro มีร้อยยี่สิบแปดเลยครับอ๋ออ๋อ Pro มีร้อยยี่สิบแปดโอเค
อ่าร้อยยี่สิบแปดร้อยยี่สิบแปด
โอเคตัวลืมเราก็โดดไปเป็น
<laughs> โอเค
ตัว Pro Max เลยโอเคสี Pro ร้อยยี่สิบแปดสี Natural ซึ่งถือว่าเป็นสี rare เหมือนกันสีขาวเนาะสีขาวสี Natural ที่
อ่า
rare นะหายาก มากๆนะครับอันนี้คือซื้อเองซื้อใช้เองไหมครับ
ใช้เองครับผม
เออซื้อใช้เองนะโอเคขอบคุณมากๆเลยนะครับพี่ครับอ่าแสดงว่าสี Natural ที่หายากยากเนี่ยก็ยังมีคนได้ทันหลายคนอืมโอเคได้ครับขอบคุณมากเลยครับครับสวัสดีครับชื่ออะไรฮะ
ชื่อกนกครับ
กันนกอ่าพี่กันนกโอเคพี่กันนกครับ iPhone สิบห้า รอบนี้เนี่ย จอ ครับ
Pro Max สองห้าหกจิกครับ
สิบห้า Pro Max สองห้าหก จิกก็เป็นตัวเริ่มต้นมาตรฐานแต่ก็ถือว่าราคาก็ก็ก็แรงอยู่นะ <laughs> เนาะแล้วที่อยากจะรู้มากๆสุดก็คือได้สีที่แบบจองได้เลยตอนนี้ได้ละ
ได้สีดำครับ
ได้สีดำอันนี้คืออยากได้สีดำเลยเฉพาะ
เปล่าครับจองไม่ทันครับผม
อ้าวเหรอ จองไม่ทัน
ผมผมมัวอ่าน ผมเข้าไปทันแล้ว แต่ผมมัวอ่านเงื่อนไขดื้อๆ
อ่า
พอกดสีธรรมชาติก็ไม่ทันแล้ว
หันกลับมาอีกทีนะฮะสิ่งที่เราอยากจะได้ก็
ไปแล้ว
หายไปซะแล้ว <laughs> แล้วก็ด่าว่าอะไรกันเออจริงๆมันหายากจริงนะอันนี้คือเมื่อกี้ทำคลิปเดินไปคือไม่มีละสีธรรมชาติทั้งสีธรรมชาติทั้งขาวโอ้โห
สวยมาก
หาแลกไหมหาแลกไหม
ผมถามพนักงานอยู่ครับ เขาบอกไม่มี
ไม่มีเลย ตอนนี้คือกำลังกำลังรอเครื่องใช่ไหม
รอเครื่องครับ
โอเคครับซื้อนี่ซื้อใช้เองหรือว่าซื้อให้ใครครับ
ใช้เองครับ เปลี่ยนแล้วครับ
อ๋อ แต่อะไรเปลี่ยนอันเครื่องเดิมใช้อะไรครับเบอร์ Lightning แล้ว
เบื่อ เบื่อ Lightning แล้วครับใช้ใช้ สิบสาม Pro Max ครับ
อืมสิบสาม Pro Max นะครับก็กระโดดมาเป็นสิบห้าไปเลย
ครับ
ข้ามมาก็โอเคดีนะครับโอเคมี gadget accessory เสริมเสริมไปเลยครับ
ยังครับ เดี๋ยวไปซื้อข้างนอกครับ
อ่าฝากดูได้ที่อาตี๋รีวิวนะครับ
โอเคครับ โอเคครับ
ฝากดูได้ทั้งในใน TikTok ฝากดูได้นะครับ
ครับ
โอเคขอบคุณมากเลยครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขายของซะแล้วเราอ่ะ ถัดไปนะครับสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อฝ้ายค่ะ
โอเคพี่ฝ้ายจับ iPhone สิบห้า รุ่นไหนไปบ้างครับ
Pro Max ค่ะ
Pro Max ความจุเท่าไหร่ฮะ
ค่ะ สองห้าหกค่ะ
สองห้าหกโอเคตัวมาตรฐานนะฮะจริงๆสองห้าหกได้ใช้หมดนะฮะ
ปกติแฟนเขาซื้อ iCloud ไว้หรือเปล่าเขาบอกว่าเพราะว่าเวลาแชร์กันในครอบครัวไงค่ะ
อ๋อ iCloud ก็มีเสริมไปนะครับแต่ความจุเครื่องเยอะก็ก็ดีกว่าอยู่แล้วเนาะอืม
เยอะนะเพราะว่าปกติเครื่องเนี่ยค่ะรูปมีประมาณสองหมื่นกว่ารูป
สองหมื่นลูกโอเค
สองหมื่นกว่ารูปแต่แล้วว่า
อ่ะเครื่องเดิมใช้ความจุเท่าไหร่ครับ
สองห้าหกมั้งคะ
สองหกเหมือนกัน
ใช่เป็นสิบสอง Pro
อืม สิบสองแล้วก็โดดขึ้นมาเป็นสิบห้าเลยอ่าข้ามมา
สิบห้า ตอนแรกจะเอาสิบสี่เพราะว่าชอบสีม่วงแต่ทีนี้แฟนว่าเอ้ยเดี๋ยวรอรอดูสิบห้าแล้วกัน
สามรุ่น อืม ไหนๆก็สิบห้าไปเลย
ใช่ค่ะก็เลยว่าสิบห้าก็สิบห้า
อ่า โอเคและรอบนี้เอาเป็นสีไหนไปฮะ
อ๋อสี อะไรนะคะ Titanium Blue
Titanium Blue เอ้ตั้งใจเอาสีนี้เลยใช่ไหม
ค่ะ ใช่เพราะว่าอันนี้เดิมก็สีนี้อยู่แล้วชอบสีนี้ส่วนของแฟนวันนี้เขาเป็นสี
อ๋อ
Natura
อ๋อโอเคสี
ใช่ไหมคะ
natural ตอบก็คือสีซึ่งอันนั้นน่ะสีสีนั้นหายากมากเลยนะ
อ้าวเหรอสีสีไหนสีสีไหนคะ
ใช่ สีธรรมชาติสี natural กับสีขาวที่หายากมากๆเลยแต่ว่าเขาเร็วมากเพราะว่าถามถามแต่ละคนนะแค่ตอนแรกก็อ่านละเอียดอยู่พริบตาเดียวปุ๊บ
ค่ะ อืม ค่ะ
natural หมดแล้วแต่ว่าเร็วมาก
ค่ะ <chuckles>
โอเคขอบคุณมากเลยครับขอบคุณครับขอบคุณครับเออหลายคนก็ได้ทั้ง natural ด้วยนะครับได้ทั้งสีดำด้วยสี blue ด้วยนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวสรุปกันว่า เขาได้กันสีไหนกันบ้างนะฮะ ก็สรุปนะครับจากที่เดินถามหลายๆคนมาว่าเขามาได้ iPhone สิบห้า รุ่นอะไรที่ถามมาตรงนี้คือเยอะมากแล้วสรุปคือนะฮะรุ่นธรรมดารุ่นพัดที่แทบจะไม่มีเลยนะเจอแต่รุ่นแบบว่า Pro กับ Pro Max ทั้งนั้นเลยนะครับก็อาจจะเป็นตัวความจุ ห้าหนึ่งสอง บ้าง สองห้าห้าหก บ้างเอ่อหนึ่งร้อยยี่สิบแปด บ้างสำหรับตัว Pro นะครับผมแต่ที่ ได้กันเนี่ยก็มีหลากหลายเหมือนกันก็มี Natural บ้างมีดำบ้างมี Blue บ้างแต่บางแต่ถามลึกๆกับคนที่ได้ Blue ได้สีดำจริงๆอ่ะเขาก็อยากได้ Natural ด้วยเหมือนกันหรืออาจจะเป็นสีขาวด้วยอะไรเงี้ยแต่เขากดไม่ทันมันเร็วจริงๆไหนคนที่ดูอยู่นะครับแล้วได้สีไหนกันหรือใครได้สี Natural รู้ตัวเลยนะครับว่าได้สีที่แบบโคตรแรงในช่วงแรกมากๆเลยนะครับอ่ายังไงก็ฝากคอมเมนต์หน่อยแล้วกันหรือว่าใครมีแผนก็ นะเลือกสีไหนดีมาสอบถามให้เรียบร้อยแล้วก็มีมีคลิปจับของจริงสีจริงให้ดูเรียบร้อยแล้วก็แวะไปดูกันได้แต่เอาให้ให้แน่สุดๆเลยนะชอบสีไหนมาจับเองน่าจะดีกว่านะครับผมมันจะได้แบบถูกใจเพราะว่ามีมีมีถามเคยเคยเจอคนรอบหนึ่งแบบว่าเฮ้ยตอนแรกก็กะจะเอาสีเนี้ยดูในเว็บมาพอเจอของจริงปุ๊บไม่เอากลับไปเอาสีเดิมอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็มาดูเองดีที่สุดเลยนะครับขอบคุณทุกคนมากๆนะฮะฝากติดตามคลิปอาตี๋รีวิวด้วยนะทั้งใน Facebook YouTube TikTok เลยนะครับแบบ TikTok เนี่ยลงได้ทุกวันนะครับแล้วจะมีคอนเทนต์เกี่ยวกับ iPhone สิบห้า มาอีกเพียบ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 ฝากติดตามด้วยแล้วกันสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่กับอาตี๋รีวิวในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ คนที่ได้สีแรนี่คือแบบสุดๆอะกดทันได้ไงอะ